สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร 0928342835 หรือทัก ID Line 0928342835 ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด EP ต่อๆไปครับ วันนี้ผมมีพระมาแบ่งปันหลากหลายรายการนะครับ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนก็โทรมาเบอร์นี้เลยนะครับ ID Line ก็เบอร์นี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายการแรกนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ รายการแรกจะเป็นมีดหมอนะครับ ดูนะครับ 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 เป็นมีดหมออันนี้ใบยาว3นิ้วนะพี่ใบยาว3นิ้วนะครับ ดูนะครับพี่เก่านะพี่เก่าแน่นอนพี่ดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ เก่ากึกเลยพี่ดูนะครับ เก่ากึกเลยนะครับ เป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ รายการนี้เอา700 บาทนะครับ700 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่อันนี้ก็หลวงพ่อเดิมนะพี่อันนี้จะใบใหญ่กว่านะพี่ใบนี้5นิ้วนะครับ ดูครับใบนี้5นิ้วนะครับ ดูครับ5นิ้วนะครับ รวมด้ามด้วยก็ประมาณ9นิ้วนะครับ9นิ้วนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ดูนะครับ ใหญ่นะพี่ใหญ่นะครับ ดูนะครับ สวยเดิมนะครับพี่ รายการต่อมาครับ รายการนี้จะเป็น พระหลวงปู่เผือกนะพี่เป็นพระหลวงปู่เผือกนะพี่เลี่ยมกันน้ำอย่างดีเลยพี่เลี่ยมกันน้ำอย่างดีเลยครับ ดูนะครับค่าเลี่ยมก็ประมาณ150เลยนะพี่ดูนะครับ ดูครับ เก่าๆเลยพี่ดูครับ เนื้อนึกว่าสมเด็จวัดระฆังเลยนะพี่ ดูครับ ดูครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมนะครับ รายการนี้ผมเอา700 บาทนะครับ700 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะพี่เป็นเนื้อปากก้านะครับ บอกได้เลยว่าหายากมากพี่หายากมากผมยังได้ไม่กี่เหรียญนะพี่เพิ่งได้ตั้งแต่เล่นมานะพี่ดูครับ พี่ดูพื้นเหรียญพี่จะมีเส้นขนแมววิ่งพี่เห็นไหมครับเห็นไหมครับ พื้นเหรียญจะมีเส้นขนแมววิ่งนะครับ ดูครับ พี่เห็นไหมครับ นี่พี่อันนี้คมมากพี่เส้นขนแมวคมมากพี่หายากนะครับ ส่วนมากเหรียญจะไม่ค่อยมีเส้นขนแมวพี่เหรียญนี้คมมากจมูกแตะนิดๆนะพี่ดูนะครับวอแหวนมีเนื้อเกินนะครับตรงห่วงเหมือนมีปิงเกาะโซโลปิ้นนะพี่ดูครับ เหรียญจะหนานะพี่เหรียญจะหนากว่าเหรียญทั่วไปนะพี่ดูครับ อันนี้ตัวตัดนะครับ สวยเดิมพี่ด้านหลังนะครับ ดูครับเส้นขีดตรงนี้พี่คมชัดเลยพี่หูห่วงปิ้นๆเลยครับ ดูครับ เดิมมากพี่เดิมมากเลยครับ ดูครับ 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 เนื้อปากก้าเป็นเนื้อที่แข็งมากพี่น่าอันเนี้ยผมว่าน่าจะมาจากบล็อกเลยพี่น่ามาจากบล็อกที่เขา ทำมาเลยพี่ จมูกไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะพี่ดูนะครับ ดูครับตัวตัดนะพี่ตัวตัดนะครับ ดูครับก็ยังพอโด่งอยู่นะพี่เอา เท่าไหร่ดีเอาไป700 บาทนะครับเป็นเนื้อปากก้านะพี่เอา700 บาทนะครับสวยเดิมเลยนะครับรายการต่อมาพี่อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะพี่โอ้โห สวยพี่สวยนะครับบล็อกดอกจันแตกด้วยนะครับดูนะครับ มีจานด้วยนะพี่บล็อกดอกจันแตกพี่พศ2482นะครับดูครับ ดูพี่อันนี้ไม่รู้ว่าลูกศิษย์จานหรือว่าหลวงพ่อจานพี่ดูครับ ดูครับเหรียญสวยมากเดิมมากเลยครับ เหรียญหูเชื่อมนะพี่เหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะครับ สวยพี่สวยเดิมนะครับผมเอา600พอนะพี่เอา600พอนะครับ รายการต่อมาพี่ดูนะครับได้มาพี่เป็นเขี้ยวเสือนะครับ เป็นเขี้ยวแกะนะครับพี่ดูนะครับไม่รู้ว่าเป็นเขี้ยวสัตว์ชนิดไหนพี่เสือไฟหรือเปล่าไม่รู้นะพี่ดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ มีจานด้วยนะพี่มีจานด้วยครับสวยเดิมนะพี่เอา800นะพี่เอา800 บาทนะพี่เป็นเขี้ยวแกะนะครับ นี่พี่มีมา2ตัวนะพี่ผมว่าน่าจะเป็นที่เดียวกันนะพี่ผมได้มาจากบ้านเดียวกันเลยนะครับดูครับ อันนี้มีลูกด้วยนะพี่ดูครับมีลูกอยู่ด้านล่างด้วยนะครับดูครับ แกะได้สวยมากเลยพี่ดูครับ ดูครับมีอักขระ ด้วยนะพี่เห็นไหมครับพี่ดูนะครับ เก่านะพี่เก่านะครับ ดูครับ เอา800เท่ากันพี่เอา800พี่เขาเช่าองค์นี้ได้ถึง2ตัวเลยพี่ดูครับตัวล่างกับตัวบนนะครับพี่ ได้2ตัวเลยนะพี่ <laughs> รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับพี่อันนี้เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะพี่ดูนะครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลี่ยมกรอบพร้อมขึ้นคอเลยครับดูนะครับโอ้โห เนื้อหาก็เก่าเลยนะครับดูนะครับ ดูนะครับ มีจานด้วยนะพี่มีจานด้วยนะครับพี่สวยเดิมพี่พร้อมขึ้นคอเลยพี่เอาไป600 บาทนะครับเอา600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะพี่ดูนะครับ ดูนะครับเลี่ยมกรอบพร้อมขึ้นคอเลยนะพี่ดูนะครับ ครับเม็ดมวลสารเต็มทั่วองค์เลยนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยนะครับดูนะครับ ดูเนื้อนะครับ ดูนะครับเนื้อหาก็เก่าพี่ดูนะครับดูเส้นซุ้มนะพี่ดูหนาปึ๊กเลยนะพี่หนาปึ๊กเลยนะครับดูนะครับ ดูนะครับ สวยพี่เอา500นะครับ อันนี้เป็นปุหนังนะพี่เป็นปุหนังนะพี่ดูนะครับสวยเดิมเป็นพระกุนะพี่เป็นพระกุนะครับดูนะครับ นะครับเป็นกุหนังนะพี่ดูนะครับ เก่ากึกนะพี่เป็นเนื้อชินเงินนะพี่ผมดูเป็นเนื้อชินเงินนะครับดูนะครับ เก่ามากเลยพี่เก่ามากเลยครับดูครับ ดูนะครับ รายการที่ผมเอา600 บาทพี่เอา600 บาทนะครับ รายการต่อมาเป็นหลวงพ่อทวดนะพี่รายการนี้เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะครับปี2497นะพี่ได้หลวงพ่อทวดมาหลายชิ้นเลยนะพี่วันนี้นะครับดูนะครับ ดูนะครับอันนี้ได้มาจากคนแถวพิษณุโลกนะพี่แต่เขาทำงานอยู่ภาคใต้นะพี่เขาทำงานอยู่ภาคใต้นะครับพี่ดูครับ ดูนะครับ ดูนะครับเขาเอาหลวงพ่อเงินไปแลกมานะพี่แล้วก็ชินราชนะพี่ แลกมาได้หลายองค์อยู่นะครับพี่ เอา600พี่เป็นเนื้อว่าน2497นะครับรายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับดูครับ สวยเดิมพี่ดูครับบ่าขีดด้วยพี่เห็นครับบ่าขีดด้วยครับดูครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ สภาพผ่านการใช้งานมาบ้างพี่ดูครับบ่าขีดด้วยเห็นไหมครับพี่ดูเส้นขีดนะครับ ถ้าพี่ดูเหรียญจริงแล้วพี่จะคมมากเลยพี่สวยมากเลยนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับพ.ศ. 2512นะครับพี่ดูนะครับ ดูนะครับ หูห่วงปิ้นๆเลยพี่หูห่วงเป็นปิ้นเลยครับพี่ดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมนะครับดูครับ เหรียญนี้เอา600 บาทนะพี่เอา600 บาทนะครับพี่ รายการต่อมาพี่รายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับ เนื้อทองแดงลงดำนะพี่สวยๆเดิมๆเลยพี่ดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมเลยพี่ ตีกล้องให้ดูนะครับพี่ดูนะครับหน้าตาคมชัดมากเลยพี่ดูนะครับสวยเดิมมากเลยครับดูนะครับ ดูครับมีเส้นขีดใต้ซอกแขนพี่เห็นไหมครับพี่ จะมีเส้นขีดเนื้อเกินอยู่นะครับพี่เห็นไหมครับแล้วก็ข้างนี้ก็มีพี่ทะลุ ไปถึงปอปลาเลยพี่เห็นไหมครับสวยเดิมพี่ดูนะครับ สวยเดิมเลยนะครับ ดูครับ ดูครับเส้นขีดคมๆเลยนะครับ รายการนี้ผมเอา อะไรเอาไป600พอพี่เอาไป600นะครับรายการต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคง วัดบางกระพร้อมพี่พ.ศ. 2486นะครับ2486นะครับดูครับ พี่ดูนะครับโอ้โหสวยมากพี่ดูเส้นนะพี่ดูเส้นนะครับ อะไรเขาเรียกว่าเหรียญอะไรโนนตาลหรืออะไรพี่ดูครับ ดูครับสวยเดิมนะครับ สวยเดิมเลยนะครับดูนะครับ เอา600 บาทนะครับเอา600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อสีนะพี่อันนี้บอกได้เลยเป็นเนื้อนวะโลหะนะพี่เป็นเนื้อนวะโลหะนะพี่ดูนะครับ ดูครับ ต่อโค้ดชัดเจนนะพี่แล้วมีเส้นขีดนะครับ ดูครับหลวงปู่ศรีปี17นะครับดูเส้นขีดนะพี่ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยนะครับ ดูด้านหน้านะครับดูครับ คมมากพี่เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับพี่เหรียญอายุยืนนะครับ ดูครับ เอา600พอพี่เอา600 บาทนะครับเป็นเหรียญอายุยืนนะครับหลวงปู่ศรีนะครับปี17นะครับปี17นะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่วัดบางคลานนะพี่พิมพ์คอแอลนะครับดูครับ ดูครับสวยเดิมนะพี่สวยเดิมเลยนะครับ ดูครับ ต่อโค้ด1415พี่เห็นไหมพี่เห็นไหมครับต่อโค้ด1415นะพี่ดูครับ ดูครับ สวยเดิมเลยนะครับพี่ดูนะครับ ดูครับพี่ตาจะเป็นสองชั้นพี่เห็นไหมครับ แล้วก็มีหัวตาพี่เห็นไหมครับ ดูครับสวยเดิมพี่ดูครับ ดูครับตะไบแขนนะครับ ดูครับเป็นบล็อกประกบนะพี่บล็อกหน้าจะใหญ่กว่าบล็อกหลังนะพี่เป็นบล็อกประกบนะพี่ซาลาอิจะเหมือน ลูกศรธนูนะพี่ลูกศรธนูนะครับพี่สวยเดิมพี่สวยเดิมพี่พระองค์นี้สวยมากนะครับเป็นเนื้อปากก้าคอแอลนะครับนิยมสุดของปี15นะครับเอา800 บาทนะครับรายการต่อมาพี่อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมรุ่นส่งน้ำนะพี่ดูครับ เหรียญนี้โห นิยมมากนะพี่เหรียญนี้นะพี่ถือว่านิยมมากนะครับดูครับ หน้าตาคมชัดนะพี่ดูครับ สอเสือจะมีขีดออกมาพี่เห็นไหมครับ เลข5จะซ้อนนะพี่เห็นไหมครับเลข5จะมีขีดซ้อนอยู่นะครับดูครับ พี่ดูตัวหนังสือพี่กลมลึกคมชัดเลยนะครับ ดูครับงองูแตกนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูครับ วัดช่องแคพี่เห็นไหมสระเอ เห็นไหมมีขีดเนื้อเกินนะพี่นะครับตัวหนังสือคมมากเลยนะครับ ดูครับ หูห่วงปิ้นๆเลยพี่หูห่วงปิ้นๆเลยครับเอา600 บาทพี่เอา600 บาทนะครับรายการต่อมานะพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้เป็นหลวงพ่อทวดพิมพ์ A นะครับพิมพ์หลวงพ่อทวดพิมพ์ A นะครับดูนะครับ ดูครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับเป็นหลวงพ่อทวดปี05พิมพ์ A นะครับดูครับ สวยเดิมมากเลยพี่ รายการนี้ผมเอา700 บาทนะครับ700 บาทนะครับรายการต่อมาเป็นหลวงพ่อพรหมอีกหนึ่งรายการนะพี่องค์นี้จะเป็นหลังเขาเรียกอะไรหลังยัน10ใช่ไหมพี่ดูนะครับเป็นเนื้อชุบทองกรรมการนะพี่ดูนะครับชุบทองกรรมการนะครับดูนะครับ ดูนะพี่สวยเดิมนะพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อชุบทองกรรมการนะครับดูนะครับ เอา600บาทนะพี่600บาทนะครับ ดูครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะพี่เป็นปี15วัดบางคลานนะพี่อันนี้เขาเรียกว่าลองพิมพ์นะพี่เขาเรียกว่า เป็นลองพิมพ์ไม่ตัดปีกนะพี่ นะครับน่าจะเป็นลองเหมือนลองพิมพ์อะไรแบบนี้พี่สวยคมมากพี่เป็นเนื้อกระไหล่ทองพี่ดูครับรอลิงวิขีดคมๆเลยพี่เห็นไหมครับ ตำหนิชี้ชัดนะพี่เขาเรียกว่าจุดจ่ายตังค์เลยพี่ครับรอลิงขีดนะพี่เห็นไหมครับ คมๆเลยพี่ตาเปล่าเห็นเลยนะครับดูนะครับ พระสวยนะพี่แต่เขาไม่ได้ตัดปีกนะพี่ดูนะครับ ดูครับเส้นขนแมวตามจีวรตาม พื้นเหรียญนะพี่ดูนะครับวิ่งเต็มเลยพี่เห็นไหมครับ ดูครับสวยมากพี่ สภาพ 90% เลยพี่เอา600บาทพี่เอา600บาทนะครับรายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น อันนี้เป็นหลวงปู่ทิมนะพี่เป็นเหรียญครบ8รอบนะพี่เป็นเหรียญไตรมาสนะพี่ไตรมาสนะพี่เห็นไหมปี18นะครับดูนะครับ เส้นขนแมววิ่งเต็มเลยครับเห็นไหมครับ ดูครับ ดูด้านหน้านะพี่ดูครับสวยเดิมพี่ดูครับเส้นขนแมวเห็นไหมครับพี่ วิ่งเต็มพื้นเหรียญเลยนะครับดูนะครับ ต่อโค้ดชัดเจนนะพี่ต่อโค้ดชัดเจนเลยนะครับจมูกโด่งๆนะพี่เป็นเนื้อทองแดง ผิวไฟนะพี่ผมเอา600บาทพี่เอา600บาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะพี่ดูนะครับสวยเดิมมากนะพี่สวยเดิมมากเลยนะครับดูนะครับ พร้อมขึ้นคอเลยพี่ใส่กรอบพร้อมขึ้นคอเลยครับดูนะครับ ดูนะครับ สวยมากพี่สวยมากเลยนะครับดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ เกศทะลุซุ้มนะพี่ดูพี่ดูซุ้มนะพี่ซุ้มจะหนามากเลยพี่เห็นไหมซุ้มจะหนาพี่ดูนะครับ สวยมากพี่พระองค์นี้สวยมากเลยครับพี่เป็น พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ รายการนี้ผมเอา500บาทนะครับ500บาทนะครับรายการต่อมานะพี่รายการนี้จะเป็น หลวงพ่อคูณนะครับเป็น เหรียญหลวงพ่อคูณนะพี่ดูนะครับสวยเดิมเลยนะครับดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่หน้าตาคมชัดเลยนะครับดูนะครับ ดูนะครับ ต่อโค้ดชัดเจนนะพี่ดูครับต่อโค้ดชัดเจนครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับดูนะครับ ดูครับสวยเดิมมากนะครับ ปี17นะพี่ปี17นะพี่ดูเส้นแตกนะครับ ดูครับเป็นเหรียญรุ่น2นะครับเป็นเหรียญรุ่น2นะพี่ดูนะครับ ดูครับมีจานด้วยพี่เอา600นะพี่เอา600บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้เป็นหลวงพ่อทวด ปี05พิมพ์ปั๊มซ้ำนะพี่ดูครับ สวยเดิมเก่าๆเลยพี่เป็นปั๊มซ้ำนะพี่ดูนะครับ สวยๆเดิมๆเก่าๆเลยนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมเลยนะครับสวยเดิมเลยครับ รายการนี้ผมเอา600บาทพี่เอาไป600บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้ก็ เป็นพระหลวงพ่อทวดปี24นะพี่เป็นเนื้อว่านปี24เขาบอกอะไรอาจารย์นองสร้างนะพี่ใช่ไหมพี่ ดูครับ ดูครับ เป็นพระ หลวงพ่อทวดนะพี่อาจารย์นองนะพี่ดูครับสวยเดิมพี่ปี24เนื้อว่านนะพี่ดูครับสวยคมชัดนะพี่ดูครับคมมากเลยพี่ คมมากเลยครับเอา500พี่เอา500บาทนะครับรายการต่อมานะพี่รายการนี้จะเป็นอันนี้เป็นหนุมานนะพี่เป็นหนุมานนะครับดูนะครับตอกโค้ดชัดเจนนะพี่ตอกโค้ดชัดเจนนะครับดูครับ เห็นไหมครับ ดูครับสวยเดิมพี่มีอุดผงอะไรอยู่ด้วยนะพี่ ดูครับสวยเดิมเก่าๆพี่เป็นหนุมานหลวงปู่ทิมนะครับเก่าๆเลยนะครับ เอา600บาทนะครับเอา600บาทนะครับรายการต่อมาพี่นี่ได้มาใหม่นะพี่ดูนะครับสวยเดิมเลยนะครับ เป็นหลวงพ่อโสธรปี2460เอ้ย2500นะพี่ขอโทษทีพี่เป็น2500นะครับดูนะครับเป็นหลวงพ่อโสธรปี2500นะพี่ ดูครับ พี่ดูเลข2นะพี่จะขีดยาวขึ้นไปเลยพี่เห็นไหมครับสวยเดิมพี่สวยเดิมนะครับเดิมๆเลยพี่องค์นี้เดิมๆเลยพี่ดูครับจมูกโด่งๆเลยนะครับ ดูครับ ดูครับก้นแต่งตะไบนะพี่ก้นแต่งตะไบนะครับ โหกิ่งดังนะพี่ดังเหมือนหลวงพ่อเงินวัดวังคาพี่ดู ดังเพราะมากเลยพี่ ดังใสมากเลยดังพอๆกันเลยพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสว่างพี่เป็นเนื้อปากก้าพี่โอ้โหองค์นี้พี่แชมป์เลยครับ ดูครับสวยแชมป์เลยนะครับดูครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อสว่างนะพี่ดูนะครับ วัดท่าพุทราพี่ปี10นะพี่รุ่นปลอดภัยนะครับ ดูครับเป็นเนื้อปากก้าพี่ดูครับองค์นี้ สวยเดิมมากพี่น่าจะโดนเช็ดผิวมาหรือเปล่าพี่ เงาสวยเลยนะครับดูครับ ดูนะครับ พระเขาเก็บดีนะพี่พระน่าจะไม่โดนเช็ดนะพี่พระเขาเก็บดีมากเลยพี่เดิมมากเลยพี่ดูห่วงเป็นปิ้นเลยนะครับ เอา600พี่เอา600พี่เดิมจ๋าเลยนะพี่เดิมจ๋าเลยนะครับ รายการต่อมาพี่อันนี้เป็นหลวงพ่อทวดนะครับ ปี05นะครับ อันนี้เป็นตัวทอพี่อันนี้ เป็นชุบทอง แจกกรรมการนะพี่ชุบทองแจกกรรมการนะพี่สร้างน้อยมากหายากมากนะพี่ดูนะครับ ตัวทอนะครับ ปี05นะครับ ดูครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับพี่ดูครับ ดูนะครับ ดูครับ สวยเดิมมากพี่เป็นหลวงพ่อทวดปี05หลังหนังสือมีเสาอากาศนะครับ สวยเดิมมากพี่เป็น ชุบทองแจกกรรมการนะครับ เอา600 บาทนะพี่600 บาทนะครับ รายการต่อมาเป็นพระสมเด็จนะพี่เป็นพระสมเด็จ อันนี้จะเป็นหลังจะเป็นขีดๆแบบนี้นะครับ เป็นขีดแบบนี้นะครับ ดูนะครับ ดูเม็ดมวลสารนะพี่ดูครับ เต็มทั่วองค์เลยนะครับ พี่ดูครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ ดูนะครับ สวยๆนะพี่เอา500 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะพี่ อันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมพี่ดูนะครับ ดูครับดูครับพี่สวยเดิมคมชัดนะพี่ดูนะครับ ดูครับ สวยเดิมคมชัดเลยพี่ดูครับ ขี้ฝุ่นนะพี่ดำๆขี้ฝุ่นนะครับ ดูครับ สวยเดิมพี่ เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านเลยนะพี่ดูครับ จะมีเลข219ทุกเหรียญนะครับ ดูนะครับ ดูครับเหรียญนั้นหนาเลยพี่เหรียญนั้นหนากว่าเหรียญปกตินะพี่เอา เท่าไหร่ดีเอาไป700 บาทนะครับ700 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการที่จะเป็นเหรียญครูบาวังนะพี่เป็นเหรียญครูบาวังปี06นะพี่ พื้นเหรียญพี่เส้นขนแมววิ่งเต็มเลยพี่ดูนะครับ เอียงนะเห็นเลยพี่เห็นไหมครับ เยอะมากเลยพี่ ดูครับ สวยแชมป์เลยนะครับ ดูนะครับ ดูครับ เป็นเหรียญครูบาวังนะพี่เอา เท่าไหร่ดีเอาไป600นะพี่ ดูครับ สวยเดิมพี่เส้นขนแมววิ่งเต็มเลยครับ เอา600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ ดูนะครับ สวยมากพี่สวยมากพี่ตัดช่อนะครับ ตัดช่อแล้วก็แต่งแทงตะไบนะพี่ สวยเดิมเลยนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากเลยพี่สวยเดิมมากครับ รายการนี้ผมเอา700 บาทพี่เอา700 บาทนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทิมนะพี่เจริญพรบนนะพี่เนื้อนวะโลหะนะครับ ต่อโค้ด273นะครับ ดูครับ ตอกตัวทอด้วยพี่ดูครับ ชัดเจนนะครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับ ดูครับ ดูครับคำว่าวัดจะมีขีด2เส้นนะพี่เห็นไหมครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยนะครับ ดูนะครับ เอาไป700 บาทพี่เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับรายการต่อมาพี่อันนี้จะเป็นล็อกเก็ตพี่ได้มา2รายการนะพี่วันนั้นเห็นมีคนถามอยู่นะพี่ผมจำไม่ได้ว่า ใครถามนะพี่ดูครับจะมีกระตุดฝังอยู่ข้างหลังนะพี่ดูครับ3ดอกนะครับ ดูครับ เห็นไหมครับ นะพี่เป็นกระดาษหนังไก่พี่เป็นกระดาษหนังไก่นะครับ ดูครับ ดูครับ ผมได้มา2คู่เลยพี่ได้มายังเหลืออีกคู่นะพี่ไม่ได้เอาลงนะพี่เป็นปีเดียวกันนะพี่ปี21นะพี่อันนี้หลังฝันกระตุด อันนี้หลังสิ่งนะพี่สวยเดิมพี่กระดาษหนังไก่นะครับเอาคู่นี้ผมเอา 1,000 นะพี่ 1,000 นะครับ อันนี้600พี่เอา600แยกอันนี้เอา500นะครับพี่ คู่นี้ 1,000 นะครับพี่ หมดแล้วพี่ท่านใดครับสนใจรายการไหนนะครับโทรมาได้เลยนะครับ 092-834-2835 นะครับหรือทัก ID Line 0928342835 นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ